สวัสดีครับพบกับทัศนาการวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์กันหนึ่งคู่ครับกับทุกทุกช่องทางของช่องโคตปื้ดครับว่าจะเป็นช่องสกอร์พารวยวีหนึ่งวีสองสามสี่ห้าหกและช่องอื่นๆครับเข้าบ้านฟรีครับอยากได้แนวทางมากกว่าหนึ่งคู่วันนี้นะาหนึ่งคู่ครับแล้วก็ขอสรุปผลงานครับคือที่บ้านมานะครับให้ไว้หนึ่งคู่ครับก็นับสองก็ไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้ววันนี้ก็จะพาไปนับสามกันต่อเลยครับในเรื่องของการหาสกอร์สูงแรกไม่มาย้ำหลังใช้หลักเดินทุนครับวันนี้หนึ่งคู่ อ่าอย่าลืมครับฝากด้วยครับเข้าบ้านสีเขียวไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ฟังไม่ผิดแน่นอนครับไม่ต้องมีฝาก100 200 300เข้าฟรีครับสอนฟรีครับแล้วก็มีการในกลุ่มนั้นมีการสอนมีการแนะนําแนวทางจากพี่บินเพื่อนและทีมงานแอดมินครับและที่สําคัญครับ85 90เปอร์เซ็นต์ครับแนวทางฟุตบอลมีครบครับแล้วก็จุกๆครับอิ่มๆช่มจำฉด้วยครับวันนี้เดี๋ยวพาไปนับสามกันเลยครับพาไปดูรอบห้าโมงเย็นครับในฮ่องกงดิวิชั่นหนึ่งครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของรีแมนครับพวกเเเเเเเขขาาาาาจ้้ถิิิ่นนนนปดบบบบรรรรัักมยือออออองีสท์ฟุตลค คู่นี้จะมีสกอร์สประตูในเกมเป็นอย่างต่ำครับไปดูสถิติของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากรีแมนครับรีแมนผลงานนะครับโอ้โหออกสูงแรกไปถึง100%เ็นตเต็มสิเกมรวดครับในการลงเล่น10เกมหลังสุดครับแล้วก็ออกสูงเต็มไป8เกมจาก10เกมครับและเรื่องเลื่อนของแผงเกมรุกเป็นทีมที่ทําเกมรุกดีครับกด1รลูกไปยังต่ำไป90%าปครับแต่ก็มีเกมรับไม่ดีพร้อมแจกแ้มจาก10เกมของรีแมนครับเสียประตูนัดละลูกไปยังต่ำไป9เกมครับจาก10เกมครับนี่คือรีแมน ต่อไปขยับมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างทางฝั่งของอีสเทนเอเอฟุตบอลครับสิบเกมหลังสุดของอีสเทนครับออกสูงแรกเจ็ดครั้งครับแต่การันตีออกสูงสองลูกไปเก้าเกมครับแข่งเกมดูดก็ถือยังทำได้ดีครับกดประตูนาราลูกไปอย่างต่ำจากการลงเล่นสิบเกมหลังสุดไปถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์และก็เสียประตูนาราลูกไปอย่างต่ำหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับถือว่าดีครับต่อไปมาดูเรื่องสำคัญครับในเรื่องเลนด์กำแพงออสยุโรปต่างประเทศครับคู่นี้เปิดมาเลนด์กำแพงครับให้เจ้าบ้านรีแมนดูดีมมีีเรทกกาาแพง่ปปอตลคับ เปรียญกรแแพงเมื่อวานนี้ปอปาตากม80ครับจ่ายน้ํา80จ่ายน้ํา1 0ให้รีแมนครับราคาหุ้นเมื่อวานนี้จ่าย2 0ให้รีแมนจะบ้านจ่ายเสมอ3.75ครับและจ่ายทางด้านของอีชเชนครับก็อยู่ที่2.90ครับปัจจุบันครับทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นเหลราคาที่เขามั่นใจครับหมายความว่าคู่นี้ครับวิเคราะห์ราคาปัจจุบันได้เลยครับ2.00ครับ ราคาพูนบอลต่อครับของรีแมนนั้นเป็นราคาพูบอกว่าชนะราคาไปได้ครับพูเสมอเตรมดาสามจเป็นราคาพูเสมอเตรมดาที่สนับสนุนการเกิดจากสกอครับสนับสนุนการมีผู้ชนะเพราะฉะนั้นแล้วรีแมนจะเล่นเกมลูกบุกทำครับและทํ้ได้อย่างน้อย1ประตูไปเลยตามผมก็เชื่ออย่างนั้นครับถือว่าทําประตูได้ดีด้วยจากผลงานของพวกเขาครับนาราลูกไปถึง90%ซถ้าเราขยับมาดูพูข้างหน้าบอลรองครับพี่อนเพื่อนครับจ่ายสองจุดเก้าศูนย์นั้นมันยังต่ำเกินไปครับไละได้บอกว่าไม่สู้นะครับ ลักษณะบอลปอปาตะกลมเป็นบอลสามหน้าบอลสูสีบอลสู้กันได้ครับและ2.90้แบบนี้บอกว่าสู้ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับวันนี้บุกกันไปบุกกันมาเบียดไปเบียดมาครับโอกาสได้ลูก2จากรีแมนครับก็มีครับหลูกก็ยืนพื้นไว้ก่อนครับรีแมนแต่จะได้ลูก2จากรีแมนครับหรือจะเป็นลูก2จากอีเทอร์นั้นเราไม่ได้สนใจครับขอมี2ประตูเพียงก็เพียงพอแล้วสําหรับแนวทางครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ครับแบ่งจาส่วนอย่างที่ผมสอนนี่ดีครับพื่นเพื่อนครับ สมาชิกในบ้านสีเขียวรู้ดีครับครึ้งแรกวางทุนถ้าเป็นทุนทรัพย์วางสิบห้าเปอร์เซ็นต์เฉียงแต่ราคาหนึ่งลูกครับถ้ามาจบถ้าไม่มาย้ำหลังทันทีนะครับที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มองหาค่าน้ำเจ็ดสิบห้าก็เป็นแบบนั้นยังมีอีกหลากหลายแนวทางครับเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันฟรีครับไม่ต้องสมัครก็ใส้เล่นในนั้นมีครบทุกแนวทางครับอิ่มๆจุกๆช่ำๆครับเดี๋ยววันนี้นับสามได้เลยครับคู่นี้ยังมั่นใจครับไปสกอร์สูงขึ่งเวลาแรกครับในห้องกรองดีเวอร์ชั่นหนึ่งครับ เฮงๆบางๆทุกค่ำคืนครับพี่พิมเพื่อนสวัสดีครับ